เมื่อวานนี้นะคะมีการแชร์ออกมาเยอะมากตอนแรกเห็นภาพใช่เหรอพี่หนอมอันนี้สร้างเสร็จแล้วใช่ไหมหลายคนตั้งคำถามแบบนี้ใช่ค่ะคุณผู้ชมเป็น
ภาพที่สนามบินดอนเมืองเนาะ
อาคารที่สร้างเสร็จแล้วแต่ฝนตกหนักนะคะเมื่อวานนี้แล้วก็
ครับ เป็นอาคารส่วนต่อขยายสนามบินดอนเมืองซึ่งเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่พักของผู้โดยสารที่เป็นกรุ๊ปทัวร์
ถล่มลงมา ใช่ค่ะ
นะครับฝนถล่มลงมาหลังคาพังเลย โอ้โหเห็นว่าโครงการตั้ง200ล้านนะ
อืม ค่ะ
สร้างเสร็จเมื่อปี63นะครับโครงการ 200ล้านแต่ว่าก็ไม่น่าแปลกหรอก
ยังไม่เปิดใช้เนาะ อืม
นะโครงการ 20,000 กว่าล้าน ยังเวลาโดนฝนถล่มหลังคารั่วน้ำเจิ่งนองห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะ
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ
อดีตสสวัชระเพชรทองแกโวอยู่
ใช่ใช่ อืม
ทุกครั้งที่เกิดเหตุนะ
เอ๊ะ
เอาน้ำใส่พุ่นอ่ะผู้จักพุ่นพอ
พุ่นยังคะ
กะละมังอ่ะ มันเธอเรียกว่าอะไร
กระมัง
กะละมัง
ค่ะ
ใส่ถังอ่ะ เอาถังเอากะละมังเอาไปรองที่ห้องประชุมสภานะ
เอาไปต้มน้ำเหรอคะ
ฝนตกน้ำรั่วนั่น 20,000 กว่าล้านยังแย่เลยอันนี้200
โอ้
กว่าล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของกระทรวงคมนาคม
อืม
ขนาดนี้เลยเหรอ
เป็น service hall ค่ะพี่ถนอม
นี่ลมที่พัดมาเมื่อวานนี้มันถือค้อนปอนมาด้วยเหรอ ฮะทุบเอาทุบเอาอย่างนี้เลยเหรอ
คุณผู้ชมบอกทีนะเมื่อวานเป็นไงบ้างที่ดอนเมือง <laughs> ค่ะ
โอ้โห
แล้วเบื้องต้นนะคะเห็นว่าเดี๋ยวให้ทางวิศวกรเข้าไปตรวจสอบนะว่าความเสียหายเป็นยังไง
ครับ แสดงว่าแรงมากนะ
ยังอยู่ในประกันอยู่เห็นว่า
แรงอัดของลมนะ มันก็คงสะท้อนถึงการก่อสร้างด้วยแหละเนาะว่าตกลงมันไม่แข็งแรงเหรอ
อืม
มันได้มาตรฐานไหม
อืม
สู้มาตรฐานแรงลมไม่ได้ และถ้าแผ่นดินไหวมันจะขนาดหนาด
ขนาดไหน
จริงไหม ถ้าแผ่นดินไหวเนี่ย
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นพื้นที่ใต้ดินเนี่ยก็เรียกเป็นพื้นที่ดินอ่อน
อื
ดินอ่อนดินอ่อนดินเหลวอะ
ม
เมื่อก่อนเนี่ยก่อนปี
ค่ะ
2530 เนี่ยนะ ยุคนั้นเนี่ย เขาก็พูดถึงการคือมีนักการเมืองหัวก้าวหน้าไงเขาจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่นี่ถ้าพูดก็พูดเนี่ยคุณชวรินทร์รัฐศักดิ์สิรินี่แหละ
เคยหาเสียงไว้เหรอคะอ๋อ
หาเสียงเลือกตั้งผู้ว่าในยุคนั้นบอกว่าถ้าเขาได้เป็นผู้ว่าเนี่ย เขาจะ สร้างรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับแล้วก็ประกาศด้วยว่าถ้าเขาแพ้ผู้สมัครอีกคนหนึ่งชื่อคุณวรัญชัยโชคชนะเขาจะยอมให้เตะก้นเลยปรากฏแกแพ้คุณวรัญชัย
ณตอนนั้น แล้วได้เตะก้นไหมคะ
ไม่ได้เตะ แต่ว่าที่แกพูดว่าจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินในยุคสมัยนั้นเนี่ยไม่มีใครเชื่อว่ากรุงเทพจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินได้ถามว่าทำไมไม่เชื่อเขาบอกกรุงเทพมันเป็นดินอ่อนเนี่ย
อืม อืม
ผ่านมากี่ปีอะประมาณปี 2530 ใช่ไหม
อันนี้35 ปีแล้วค่ะ
35 ปี
ใช่ปีนี้ปี65 เนาะ
หลังจากนั้นปี 4 ปี 35 ประมาณปี 35 เราก็สร้างรถไฟฟ้า BTS
อ่า
ปี 425 ธันวาคม 2542 เราก็เริ่มเดินรถขบวนรถไฟฟ้า BTS ซึ่งเป็นสายลอยฟ้า
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาเราก็สร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน สายแรกก็สีน้ำเงินที่จากบางซื่อไปหัวลำโพงสายแรกใช่ไหม
MR หัวลำโพงค่ะ MRT เออ
แล้วก็สร้างทั้งมุดดินทั้งใต้ดินโผล่ลงเนี่ยบางเส้นเนี่ย มาตอนแรกมาใต้ดินก่อนนะครับพอได้คดีแล้วก็โผล่ขึ้นมาขึ้นบนดินแล้วก็วิ่งลอยฟ้าอีกอะไรเงี้ยนะก็มี
ค่ะ เชื่อมต่อกัน
บางสายอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืม
เวลาออกนอกเมืองก็จะวิ่งลอยฟ้าไปเลยอยู่ในเมืองก็วิ่งมุดลงไปใต้ดิน
อันนี้ก็เป็นไปได้ไหมพี่หนอม
ใช่ แล้วก็สร้างรถไฟฟ้าใต้ดินกันมาตอนนี้ก็เยอะเลยในกรุงเทพนะ
ค่ะ
เห็นไหมมันก็มีความเป็นไปได้เมื่อ มันเกี่ยวกับเรื่องอะไร
การสำรวจวิศวก
วิศวกรการก่อสร้าง
ร ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาก็เพิ่มพอมันมีเหตุแผ่นดินไหวครั้งหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าแผ่นดินไหวที่ประเทศไทยเคยแผ่นดินไหวใช่ไหม
เคยมีค่ะพี่หนอมแต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวข้อมูล
เคยมี แล้วก็มีจำได้ไหมว่าประเทศไทยในแผ่นดินไหวแล้วมีคนตายจากแผ่นดินไหวในประเทศไทยเธอเชื่อป่ะ
จริงเหรอคะพี่หนอม
จริง ประเทศไทยเนี่ยเคยแผ่นดินไหวแล้วคนตายจากเหตุแผ่นดินไหวนอนอยู่ในบ้านกำแพงทับล้มลงมาทับเสียชีวิตอ่ะ
อื
นะคนที่จังหวัดเชียงรายเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นภัยพิบัติเหล่านี้มันก็ย่อมจะเกิดขึ้น
ม ค่ะ มีโอกาสเกิดขึ้น
หลังจากนั้นมาเนี่ยไหวมาปั๊บมันก็ทำให้ตึกแถวย่านสีลมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นตึกสูง
อืม
นะครับก็สั่นไหวคนที่ทำงานอยู่ตึกย่านสีลมก็วิ่งลงมาข้างล่าง
ค่ะ
นี่ประเทศไทยนะ
สัมผัสได้ไง
ทีนี้ ก็ย้อนกลับมาที่สนามบินเนี่ยครับ แล้วคุณสร้างอาคารคุณสร้างอาคารเผื่อแผ่นดินไหวไหมตามหลักวิศวกรการก่อสร้างนี่ขนาดแรงลมมันไม่มีค้อนปอนมาทุบมาตี
ค่ะ
ยัง พังเรี่ยราดซะขนาดนี้นะ ผมว่าเรื่องนี้น่าคิดนะ
เป็นภาพที่ อืม
ให้สภาวิศวกรก็เข้าไปตรวจสอบองค์กรที่เป็นกลางก็ไปตรวจสอบด้วยนะ
ค่ะ
ว่า ก่อสร้างได้มาตรฐานหรือเปล่า
อืม เมื่อวานนี้ท่านศักดิ์สยามชิดชอบท่านก็รับทราบแล้วนะคะก็สั่งการให้กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอทเนี่ยเร่งตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ
ดีตรงที่ว่ายังไม่เปิดใช้บริการยังไม่มีผู้โดยสาร
ครับ
นะคะ
ฝากกรมอุตุนิยมวิทยาไว้ด้วยท่านอธิบดีครับ ทุกครั้งที่ท่านประกาศเตือนว่า จะมีพายุฤดูร้อน
ค่ะ
นะครับให้ระวัง
ฝนใช่ไหมคะอืม
ต้นไม้ นะครับป้ายโฆษณา ต่อไปนี้ให้ระวังตึกที่ก่อสร้างด้วยนะ
อาคารต่างๆเนาะพี่หนอมเนาะ
อา คารด้วยนะท่านนะท่านเผื่อเข้าไปด้วยนะอาคารที่ก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงยกตัวอย่างได้เลยครับที่อาคารสร้างส่วนต่อขยายสนามบินดอนเมืองเนี่ย
เออ ค่ะ
ฝนถล่มลงมาทีเดียวพังเรี่ยราดอย่างนี้เลย
เมื่อวานนี้เห็นว่าพื้นที่กรุงเทพฝนตกมากที่สุดวัดได้ 58.2 มิลลิเมตรนะคะท่าอากาศยานดอนเมืองนี่แหละจุดนี้แหละ
ก็ไม่เยอะครับ คือ 58.2 นี่ไม่เยอะไม่ถือว่าเยอะฝนตกก็ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
ค่ะ ถ้า100ขึ้นเนี่ยเยอะเนาะพี่หนอม
ใช่แต่ว่าลมมันอาจจะแรง
ลมมาด้วยไงนะคะ
ลมกระโชกกระโชก
ค่ะ
ลมกระโชกแรง